สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัท์ออโต้นะคะวันนี้จะมารีวิวรถอีซูซูคันนี้นะคะคันนี้เป็นรถอีซูซูสีขาวเป็นปี2020เป็นรถตอนเดียวขึ้นตู้นะคะคันนี้เป็นรถเดิมๆเ,เลยความสูงของตู้ แล้วก็ไม่ยอมผ่อนนะคะยึดมาเลยเป็นราคามือสองเลยนะคะอันนี้เป็น1.9 S เกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้อันนี้ราคาอยู่ที่559,000นะคะเครดิตดีปีดาวตอนนี้ถ้าเป็นรถตู้ทึบรถคอกรถธรรมากินนะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีเงินทํำทุนอีก5,000บาทวันรับรถฟรีน้ํามันเต็มถังนะคะถ้าสนใจเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ให้หลังจบคลิปนะสามารถทักเพจได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวคันต่อๆไปนะ